สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ คนเราเนี่ย ไม่ใช่พระพุทธรูปนะ ระบายได้ระบายเลยนะครับ ถ้าเป็นคนดีก็นิพพานไปแล้ว สิ่งที่เราเห็นบนโลกใบนี้นะบอกเลยว่า มันมีทั้งผิดและถูก ศิลปินก็เช่นกัน ศิลปินเป็นคนเป็นมนุษย์ มีความเจ็บ มีความชอบมีความรัก มีอารมณ์เป็นเรื่องปกติ มี เอฟ ซี หลายท่านอยากให้นกพงศกร ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นออกมาไม่ชอบอันไหนหรือชอบอันไหนอะไรก็แล้วแต่ ระบายผ่านออกมา ให้กับแม่ๆได้รับรู้ ถึงอารมณ์ของลูกชายนะตอนนี้ว่า นกพงศกรเนี่ยกำลังโกรธกำลังรักกำลังชอบกำลังผิดหวังสมหวังอะไรแต่อย่างใดนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยการระบายมันออกมาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อหลายๆคนจะได้เห็นว่า เจตนารมณ์ของผู้ถูกกระทำ มันคืออะไร นะครับ การเป็นถึงหัวหน้าวง ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงครับ มีภาระค่อนข้างเยอะ เราบอกไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่อง หลากหลายหลายอย่างดีเทลมันเยอะสำหรับการบริหารองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ การที่ไปเจอคอมเมนต์แย่ๆหรือเจอผู้คนใส่ร้ายป้ายสีให้กับวงให้กับองค์กรเสียงวิหคเนี่ย มันเหมือนเป็นมลพิษทางแวดล้อมที่แย่มากๆฉะนั้นสิ่งที่ควรกำจัดเนี่ย กำจัดตัวเราก่อนคือกำจัด มลพิษออกจากใจเราไปให้ได้ นะ การระบายก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกโล่ง รู้สึกปลอดโปร่งนะครับให้พวกมันเนี่ยได้รู้ว่า เราไม่ชอบอะไร เรามีจุดยืนที่ชัดเจนนี่คือความคิดของ คนที่เจริญแล้วคนที่ทันสมัยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีหลายคนบอกว่าให้นกพงศกร ลองไปนั่งสมาธิดูนะครับ แอดดิวเนี่ยเคยบวชนะเคยบวชที่วัดวัดหนึ่ง พระอาจารย์ก็บอกว่าให้ลองนั่งสมาธิแล้วจิตจะสงบนะครับ การนั่งสมาธิเนี่ย จะช่วยให้เราละจากความโกรธ ละ จากอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ ละความตระหนี่นะ แล้วก็ ละ สิ่งต่างๆที่ ไม่ดีออกไปได้เพื่อตัวเราจะได้บรรลุหรือตัวเราจะได้ เจริญกรรมฐานมันจะมีหลายขั้นนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์ มนุษย์เราเมื่อเข้าไปบวชใหม่ๆสมมตินะอันนี้ยกตัวอย่างนะ เมื่อเข้าไปบวชใหม่ๆเนี่ย จะละอะไรได้ไม่ทั้งหมดจะมีอารมณ์แม้กระทั่งนั่งสมาธิยังต้องคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องจิปาถะเป็นห่วงลูกน้องเป็นห่วงงานเป็นห่วงหลายๆอย่างเราต้องดึงกลับมาให้อยู่ปลายจมูกแล้วท่องพุทโธพุทโธ ซึ่ง มันดูเหมือนง่าย แต่จริงๆถ้าเกิดจะให้บรรลุจะเกิดถ้าเกิดจะให้นิพพานให้แบบเป็นโสดาบันเลยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการกำหนดจิต ถูกไหมฮะ แต่การที่จะเป็นโสดาบันจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือห้าม ห้าข้อแหละศีลห้าต้องทำให้ได้ทุกข้อ แต่ส่วนมากจะทำไม่ค่อยได้กันนะแอดก็ทำไม่ได้ศีลห้านะครับ ห้ามฆ่าสัตว์ เราเดินเดินไปเนี่ยเราเหยียบมดตายไปกี่ตัวละถูกไหมครับ นะเหยียบโดยไม่เจตนาอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือจะพูดคร่าวๆให้ฟังฉะนั้น มนุษย์ทุกคน มันไม่ใช่มี ข้อเสียแต่อย่างเดียวข้อดีมันก็มี และในข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับฉะนั้นคำว่ามนุษย์เนี่ยมันคือธรรมชาติธรรมชาติของมนุษย์คือการที่เรา มีรักมีโกรธมีโลภมีหลงมีทุกอย่างมันคือมนุษย์ฉะนั้นศิลปินนกพงศกรเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังไม่ได้บวช เคยบวชมาแล้วแต่เขาอยู่ในสถานะ ไหนณตอนปัจจุบันเขาเป็นศิลปินเขาต้องควบคุมคนงานเขาต้องใช้ชีวิต นะครับ อย่าไปดราม่าครับการที่นกระบายมันก็คืออารมณ์ของเขาของมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะให้พวก เอฟ ซี พวกบรรดาแม่ๆรู้ว่านกพงศกรไม่ชอบอะไร ชัดเจนไปเลย มันก็ไม่ผิดครับ ถือว่าไม่ผิดนะ แต่ก็แค่อยู่ในขอบเขตที่พอดีนะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นศิลปินนกพงศกรหรือพ่อจ๋าเนี่ย โพสต์อะไรแบบเนี้ยโพสต์อะไรแรงๆเนี่ยบ่อย นานๆจะเห็น อ้ายนกองค์ลงนะครับองค์ลง ก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันก็จะมีคนปั่นคนเสี้ยมคนปั้นข่าวคน ใส่ร้ายป้ายสีคนที่ แฝงตัวเป็นอวตารมาเป็นบ่อนทำลายนะครับเป็น เอฟ ซี ฝั่งนู้นฝั่งนี้มาสกัดแข้งสกัดขาเพื่อไม่ให้เสียงวิหกเนี่ยเติบโตเพื่อไม่ให้เสียงวิหกเนี่ย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เรียกง่ายๆว่า อิจฉาเขา นะครับ ปล่อยผ่านไปนะครับ นั่งสมาธิได้ก็นั่งไปว่างๆ หรือถ้าไม่นั่งสมาธิก็ ปล่อยผ่านนะครับ หรือจะทำการระบายก็ได้นะ ชี้แจงไปเลยไลฟ์สดก็ได้ พยกไปยกพร้อมรับฟังอยู่แล้วนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนกพงศกรละกันนะครับ คนเราไม่ใช่พระพุทธรูป ระบายได้ระบายเลยเนาะ นะ อันนี้คือกรณีนกพงศกรนะครับอยากจะฝาก คลิปนี้ถึงนกพงศกรแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับใครที่กำลังรับฟังอยู่ถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งเลยนะครับยังไงขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ